ที่ทราบกันดีนะครับว่า Apple ได้ปล่อย Mac OS Lion ออกมา ซึ่งถือได้เป็น OS เวอร์ชันใหม่ 10.7 วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ upgrade จาก Mac OS X Snow Leopard เป็น OS X Lion กัน อย่างแรกที่เราจะต้องทำคือให้มั่นใจว่าเราได้อัปเดต software ทุกตัวที่มีอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็ให้มั่นใจนิดนึงว่า Mac OS X Snow Leopard เราเป็น 10.6.8 นะครับ โอเคผมจะขอ cancel ก่อนเพราะว่าผมได้อัปเดตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็แค่เปิด App Store ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ ใครที่ต้องการซื้อก็สามารถเข้ามาซื้อในนี้ได้เลย ในกรณีที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วใครที่ต้องการเก็บไฟล์ติดตั้งนะครับ สามารถเข้ามาหาใน Finder แล้วก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ Copy ตัวนี้ ถ้าเราไม่เก็บตัวนี้ไว้ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว Restart เนี่ย มันจะลบตัวนี้ให้ลบตัวนี้โดยอัตโนมัติ ในกรณี โอเคครับ ในกรณีที่เราติดตั้งหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาต่อไปที่เราจะเห็นก็คือ เราจะเห็นไอคอน install Mac OS X Lion ตรงนี้กับหน้าต่างพร้อมให้เราสั่งอัปเดตนะครับ สั่ง upgrade แต่ถ้าสำหรับใครที่ มีไฟล์ install ก็แค่ดับเบิลคลิกเปิดออกมานะครับ ไฟล์นี้เราไม่จำเป็นจะต้องลง แผ่นเอาไว้บูตเพื่อติดตั้งเหมือน Mac OS เวอร์ชันก่อนๆเลย เราแค่เก็บไฟล์นี้ ลงใน Pen Drive หรือ Handy Drive จากนั้นก็ดับเบิลคลิกสั่งออกมาดื้อๆอย่างนี้เลยครับ จากนั้น ก็ต่อด้วย continue นะครับ แล้วก็คลิก agree ตรงนี้ก็ให้มั่นใจว่ามันกำลังจะ ติดตั้งลงฮาร์ดดิสก์ที่ถูกต้อง จากนั้นก็สั่ง install ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ที่เหลือนะครับ เราก็แค่ให้มันทำการอัปเดต ครับ ตอนนี้การติดตั้งก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผม โอเค ให้ restart ครับเพียงเท่านี้การอัปเดตก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ upgrade จาก Mac OS 10 Snow Leopard เป็น OS 10 Lion 10.7